เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน แม้ว่าคุณจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายจนมือไม้อ่อน แต่ไม่ถึงขั้นเดือดร้อนอย่างแน่นอน เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะต้องปวดหัวสักเล็กน้อย เพราะจะมีปัญหาจุกจิกเข้ามาให้คุณปวดหัว แต่สุดท้ายแล้วก็จะผ่านไปได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักยังเหมือนเดิม ไม่มากไปกว่าเดิมส่วนคนโสดโลกยังไม่เหวี่ยงคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณสักทีสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน รายจ่ายของคุณเยอะ แต่ช่วงนี้คุณก็ไม่ได้เดือดร้อน เรื่องของการงานหากช่วงนี้คุณขยันและไม่ท้อแท้ต่อความยากลำบากอีกไม่นานก็จะประสบความสำเร็จแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ จนเหมือนเป็นเพื่อนเป็นญาติไปเสียแล้ว ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนใกล้ชิดโดยคุณไม่รู้ตัวสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนหรือทำอะไรเสี่ยงๆจะดีที่สุด เพราะดวงยังไม่มีเกณฑ์มีกำไร เรื่องของการงาน ช่วงนี้การงานของคนเกิดวันอังคารยังต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานเพราะต้องพบเจอกับอุปสรรคมากมายเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ยังรักกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักแท้ที่คุณตามหามานานสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินโชคดีทางด้านการเงินเพราะจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ทางที่ดีอย่าประมาท ควรวางแผนการเงินให้รัดกุมกว่านี้ เรื่องของการงานใครใจร้อนก็ต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบเพราะดวงของคุณมีโอกาสสมหวังเรื่องการงานแน่ แต่ก็ต้องใช้เวลาสักพัก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ช่วงนี้มีปัญหาบ้างก็ต้องยอมกันไป อย่าใส่อารมณ์ให้มากเกินไป ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักแบบปุบปับไม่ทันตั้งตัวสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินช่วงนี้มีรายจ่ายเข้ามาเยอะ ไม่ว่าจะหันหน้าไปทางไหนก็เจอแต่รายจ่าย เรื่องของการงานช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสบดี จะต้องรับผิดชอบงานหนักมากพอสมควร แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังโอเคอยู่ของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ เริ่มเข้าใจกันมากขึ้น สถานการณ์ที่อึมครึมก็จะกลับมาดีอีกครั้งส่วนคนโสดจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตอีกไม่นานเกินรอสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีไอเดียมากมายที่จะกลายเป็นเงินได้ในช่วงนี้ รายได้ของคุณจะมาจากช่องทางใหม่ๆ อาชีพแปลกๆ หรือความสามารถของตัวคุณเองล้วนๆ เรื่องของการงานขอให้ตั้งสติก่อนสตาร์ท หากช่วงนี้คุณมีโอกาสเข้าหาผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชา ก็ต้องใช้สติให้มาก เพราะมีเกณฑ์ผู้ใหญ่ให้โทษ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าความรักจะไม่เหมือนแรก ๆ ที่คบกัน แต่ก็ยังมั่นคงเหมือนเดิม ส่วนคนโสดยิ่งวิ่งหาความรักเท่าไหร่ ยิ่งห่างออกไปเท่านั้นสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้รายจ่ายค่อนข้างน่ากลัวพอมีเงินเข้ามาปุ๊บก็ออกปั๊บเรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหลังจากที่ต้องเหน็ดเหนื่อยมานานแสนนานเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จซึ่งกันและกันส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่ใช้เลยกว่าเดิมดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำ